สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องครัวในบ้านค่ะ วันนี้นะคะจะขอเสนอเมนูหมูแดดเดียวค่ะ ส่วนวัตถุหลักของเราจะมีอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ ก็จะมี เนื้อหมูนะคะ เนื้อหมูสันในหรือหมูสะโพกนะคะ 1 กิโลกรัม น้ำตาลทราย พริกไทย หรือจะใช้พริกไทยขาวก็ได้นะคะ แต่ที่บ้านไม่มีวันนี้ใช้พริกไทยดำค่ะ เกลือค่ะ กระเทียมค่ะ มาเริ่มตำกันเลยนะคะ โดยการใส่กระเทียมลงไป แล้วก็พริกไทยดำค่ะ เกลือค่ะ ก็เริ่มตำนะคะ ตำให้ละเอียด หรือพอหยาบๆก็ได้ค่ะ แล้วแต่ความชอบเลยค่ะ พอเริ่มละเอียดได้ที่ตามที่เราต้องการแล้วนะคะ นี่ค่ะ ความหยาบประมาณนี้นะคะ แล้วก็นำหมูมาตักใส่ แล้วก็ตักส่วนประกอบใส่เข้าไปในหมูได้เลยค่ะ ใส่ลงไปในหมูนะคะ แล้วก็โรยน้ำตาลค่ะ เมื่อเราใส่ทุกอย่างรวมกันแล้วนะคะ เราก็มาขยำค่ะ พยายามให้เป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะ เพื่อที่ พริกไทย น้ำตาล เกลือ กระเทียมจะได้เข้าไปในเนื้อหมูนะคะ ขยำ เมนูนี้กินได้กันทั้งครอบครัวนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็มาเรียงหมูนะคะ เพื่อสำหรับนำไปตากแดดนะคะ อะไรคะ เรียงไปจนเสร็จนะคะ จนหมดหมูที่เราเตรียมมาเลยนะคะ หลังจากเราวางหมูเต็มถาดแล้วนะคะ เราก็สามารถนำไปตากแดดได้เลยนะคะ นี่ค่ะ นำไปตากแดดกันค่ะ นี่ค่ะ ด้านแรกนะคะ เราก็ได้เนื้อหมูที่กำลังต้องการแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาพลิกด้านกันค่ะ เนื้อด้านบนก็จะตึงๆนะคะ เนื้อด้านบนก็จะตึงๆ นี่คือได้แล้วค่ะ แห้งกำลังดี ไม่ต้องให้แห้งมากนะคะ เดี๋ยวเวลาทอดมันจะแข็ง เรามาพลิกด้านกันนะคะ พลิกเสร็จแล้วนะคะ เราก็นำไปตากอีกรอบนึงค่ะ แดดเดียวที่ตากได้ที่แล้วนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็สามารถ นำใส่กล่องได้เลยนะคะ เพื่อถนอมอาหารจะได้เก็บไว้ได้นานๆนะคะ เราก็เรียงใส่กล่องเอาไว้นะคะ สามารถเก็บได้เป็นเดือนๆเลยนะคะ ใส่กล่องอย่างนี้ ปิดฝา แล้วก็แช่ในช่องฟิตได้นะคะ แห้งกำลังดีเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ปิดฝานะคะ เรียบร้อยค่ะ หมูแดดเดียวของเรานะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับหมูแดดเดียวของเรานะคะ ถ้ายังไงฝากกดไลค์กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ